สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เรามาพบกับแนวทางหวยฮานอยกันอีกนะคะ ทางช่องจูจูบ6395 แนวทางเลขเด็ดค่ะ แนวทางหวยฮานอยนะคะ แอดก็จะใช้สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเป็นการคำนวณนะคะ จะมีทั้งหมด 3 ฮานอยค่ะ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ก่อนจะมารับชมแนวทางหวยฮานอยของวันนี้นะคะ ย้อนไปตรวจหวยฮานอยของเมื่อวานกันก่อนนะ ว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้ทั้ง 3 ฮานอยกับผลการออกเป็นยังไงบ้างนะคะ มาฮานอยพิเศษฮานอยแรกเลยนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเน้นวิ่งรูดเด่น 2 รอง 0 นะคะ ผลการออกบน 372 ล่างออก 23 ค่ะ มี 2 มานะคะ เข้าวิ่งก่อนเลย 2 เข้าวิ่งตัวเด่นค่ะ นอกจากเข้าวิ่งแล้วสามารถรูดได้ด้วยนะคะ เพราะอยู่ในตำแหน่งที่รูดได้นะ ได้วิ่งได้รูดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเจาะกันค่ะ เจาะเข้าชุดเด่นค่ะ 27 ออกตัวกลับนะคะ แอดวาง 27 แต่ออกตัวกลับ ก็เข้าเด้อ เข้า 3 ต่อ เข้าวิ่งเข้ารูดและเข้าเจาะนะคะ แต่ออกตัวกลับนะ ส่วนล่าง 23 เหมือนกัน มี 2 มาเหมือนกัน ล่างออก 23 ก็เข้าวิ่งตัวเด่นเหมือนกันค่ะ แล้วก็เข้ารูดด้วยนะคะ เข้าวิ่งรูดก่อนเลยนะ ทีนี้เจาะมาดูเจาะกันค่ะ เจาะแอดไม่ได้เจาะไว้นะ ก็ใครรูดก็เข้านะคะ เข้าวิ่งรูดนะ หากใครได้วิ่งได้รูดนะคะ สรุปแนวทางหวยฮานอยพิเศษของเมื่อวานนี้นะคะ ก็เข้าบนล่างค่ะ มาตัววิ่งตัวเด่นคือ 2 ทั้ง 2 ตัวเลยนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ส่วนบนเนี่ยเข้าเจาะออกตัวกลับ 72 นะคะ แอดวาง 27 ก็เข้าวิ่งรูดด้วย ล่างก็เข้าแค่วิ่งรูดนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เจาะ 23 ไว้นะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เลขเจาะแอดไม่ได้เจาะนะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ตามด้วยนะคะ คนที่ตามตามนี้เลยค่ะ ตามเลขที่ออกเลยนะคะ เรามารับชมแนวทางหวยฮานอยพิเศษของวันนี้กันต่อเลยนะคะ เป็นฮานอยแรกก่อนเลยนะคะ งวดวันที่ 13 มิถุนายน 2564 ค่ะ คือของวันนี้นะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะค่ะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันนะคะ แอดให้ตัวเด่นนะคะ เด่น1ค่ะ ส่วนตัวรอง รอง7นะคะ เด่น1รอง7ค่ะ มาดูชุดเจาะ ทั้งหมด8ชุดนะคะ แบ่งเป็นชุดเด่น4ชุดรอง4นะ มาดูชุดเด่นก่อนค่ะ ชุดเด่นนะคะ มี 1 2 1 3 1 6 และ 17 ค่ะ มาดูชุดรองกันบ้างนะคะ ชุดรองก็มี4ชุดค่ะ มี 72 73 78 และ 79 นะ รวมชุดเจาะทั้งหมด 8 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะ ชุดเด่นนะคะ ชอบแค่ชุดเดียวค่ะ แอดชอบ 17 ค่ะ ส่วนชุดรองนะคะ ชอบ 79 ค่ะ ใครชอบตามแอดน้อยชุดนี้เลยค่ะ ไม่ได้รับประกันนะว่ามันจะออกหรือเปล่านะคะ เป็นความชอบส่วนตัวเด้อ แอดชอบ 17 กับ 79 นะ หากใครไม่ชอบเจาะ 8 ชุดตามนี้เลยนะคะ เลขก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาชุดเด่นค่ะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ มีเด่นกับรองนะ วิ่งรูด 1 กับ 7 นะคะ เป็นหลักนะ ก็วิ่ง 1 รูด 1 วิ่ง 7 รูด 7 นะคะ นี่ก็คือแนวทางอันแรกเลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยพิเศษของวันนี้นะคะ เรามาตรวจหวยฮานอยปกติของเมื่อวานกันต่อนะคะ ผลการออกบน 283 ล่างออก 55 ค่ะ แอดให้เน้นวิ่งรูดเด่น 1 รอง 6 วิ่งรูด 1 กับ 6 นะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างไม่มี 1 กับ 6 ติดมาเด้อ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ หากวิ่งไม่เข้าก็ไม่ได้ลุ้นตัวเจาะเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยปกติของวันนี้กันต่อนะคะ มาดูเน้นวิ่งรูดค่ะ ตัวเด่นนะคะ เด่น 1 ค่ะ ตัวรอง 3 นะคะ มาดูชุดเจาะทั้ง 9 ชุดกันค่ะ มาดูชุดเด่นก่อนนะ ชุดเด่นนะคะ มี 1 3 1 4 1 7 1 8 ค่ะ 4 ชุดนะ มาดูชุดรองบ้างค่ะ ชุดรองมี 30 32 34 และ 36 ค่ะ รวมชุดเจาะ 9 ชุดนะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชุดเด่นนะ 4 ชุดนี้แอดจะชอบ 13 ค่ะ ส่วนชุดรองนะคะ แอดชอบ 36 ค่ะ ใครชอบตามแอดก็แค่ 2 ชุดนี้เท่านั้นค่ะ 13 กับ 36 หรือไม่ชอบ ก็เลือกชอบชุดเจาะทั้ง 8 ชุดนี้ได้เลยนะคะ เลือกเอาก็ได้ค่ะ แล้วก็มี เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะที่แอดเน้นเสมอวิ่ง 1 รูด 1 และวิ่ง 3 รูด 3 ค่ะ อันนี้คือแนวทางหวยฮานอยปกตินะคะ เรามาตรวจหวยฮานอย VIP ฮานอยสุดท้ายของเมื่อวานกันนะคะ ผลการออก 3 ตัวบน 168 ล่างออก1ล่างออก 66 วิ่งรูด 4 กับ 5 ไม่มีมาเลยนะคะ โอ้ไม่เข้า หลุดเด้อเจาะก็ไม่เข้านะคะ เพราะว่าเลขวิ่งไม่เข้า ถ้าวิ่งมานี่ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ เลขไม่เข้านะฮานอย VIP นะ เรามาต่อด้วยแนวทางหวยฮานอย VIP ของวันนี้นะคะ แนวทางที่ 3 นะ แนวทางสุดท้ายของวันนี้นะ เน้นวิ่งรูดนะคะ มาดูตัวเด่นตัวรองกันค่ะ แอดให้เด่น 8 ค่ะ ส่วนตัวรองคือ 0 เด่น 8 รอง 0 นะคะ มาดูชุดเด่นกันค่ะ ชุดเด่นแอดก็จะมี 4 ชุดนะคะ ชุดเด่นมี 80 81 83 และ 86 ค่ะ ดูชุดรองค่ะ ชุดรอง 4 ชุดนะคะ มี 01 02 04 และ 09 ค่ะ รวมเจาะทั้งหมด 9 ชุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะเน้นตัวที่ชอบให้นะคะ ชุดเด่นแอดชอบ 86 ค่ะ ส่วนชุดรองแอดชอบ 01 นะคะ ใครชอบน้อยชุดแค่ 2 หางเนี้ยค่ะ 2 ชุดนี้นะ หากใครไม่ชอบก็เจาะ 8 ชุดได้เลยหรือเลือกก็ได้ค่ะ เลือกเอาก็ได้นะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่ง 8 รูด 8 วิ่ง 0 รูด 0 นะคะ ครบแล้วนะคะ ทั้งหมด แนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ฮานอย 3 ฮานอยนะคะ อย่าลืมนะคะติดวิ่งบนไว้บ้างนะเผื่อมาตำแหน่งหลักร้อยเด้อแอดก็จะเน้นทุกวันให้นะคะ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเอาที่เราสะดวกเอาที่เราชอบก็ได้ค่ะ ส่วนผลฮานอยทั้ง3ฮานอยของเมื่อวานแอดก็ แจ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบหมดแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณาแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยของวันนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะ หากใครชอบแอดรบกวนด้วยนะคะช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยเด้อ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะเลขมีเข้ามีหลุดกันได้เสมอผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ มันก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างเนอะที่ผ่านมา ลืมบอกไปเมื่อวานมันเข้าฮานอยเดียวเองเนอะแต่ก็ยังเข้าเจาะอยู่นะคะคือฮานอยพิเศษนะคะ นอกนั้นหลุด เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าฮานอยทั้ง3ฮานอยของวันนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่านะคะ ก็แอดก็รบกวนอีกครั้งหนึ่งนะคะหากใครยังไม่เคยกดติดตามช่องของแอดนะคะรบกวนฝากกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เลขมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้เสมอนะคะอีกอย่างเราไม่รู้ล่วงหน้านะคะว่าแนวทางจะออกอะไรเด้อ กองสลากเท่านั้นนะคะเป็นผู้ออกรางวัลให้เรานะ ยังไงแอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีละกันนะคะขอให้เลขที่แอดได้วางไว้ทั้ง3ฮานอยแนวทางนะคะทั้ง3ฮานอยเน้นวิ่งรูดตัวเจาะเข้าดีอีกนะคะ ขอให้เข้าทั้ง3ฮานอยเลยค่ะ ก็อยากให้เข้าทั้ง3ฮานอยจริงๆนะเนี่ยอยากให้เข้าแบบเข้าดีเลยอะแต่เราก็ไม่รู้ล่วงหน้านะว่ามันจะออกอะไรนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันอีกนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ฝากช่องด้วยเด้อ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันได้ทุกวันนะคะโดยเฉพาะหวยฮานอยแอดมีให้รับชมทุกวันค่ะ แล้วก็ แอดก็จะมีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งคือแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะก็จะเป็นคลิปต่อจากคลิปนี้ค่ะอย่าลืมเข้าไปรับชมกันด้วยนะคะ รับชมคลิปนี้เสร็จก็ไปรับชมหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะ สูตรนี้ทุกคนตั้งตารออยู่แล้วค่ะแอดรู้อยู่แล้วว่าทุกคนชอบนะคะก็เข้าไปรับชมได้เลยและอย่าทิ้งคลิปนี้นะคะ คลิปเน้นวิ่งรูดตัวเจาะคลิป3ฮานอยเนี้ยค่ะอย่าลืมนะคลิปนี้ก็เอามานำมารับชมเทียบเลขกันได้นะคะ หากใครชอบก็จัดใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะหากไม่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ หรือจะมาเทียบเลขแนวทางกับ ท่านอื่นๆที่วางแนวทางหวยฮานอยก็ได้นะคะไม่ว่ากันค่ะ ตามนี้เด้อ อย่าลืมนะคะ หากอยากจะชมย้อนหลังคลิปเก่าๆของแอดนะคะ หวยฮานอยทั้งสองคลิปนะ หากใครอยากรับชมของเก่า ก็เข้าไปรับชมใน playlist กันได้นะคะ แอดได้แยกเอาไว้ แยกหวยแต่ละหวยไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปรับชมกันได้นะคะ ผิดถูกอย่าลืมนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะ คือแอดก็ไม่มั่นใจไม่รับประกันสักครั้งนะคะว่ามันจะเข้าดีอีกหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเราก็เข้ามารับชมดูแนวทางกันก่อนก็ได้นะคะ ฝากท่านผู้ชมพิจารณากันอีกทีเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แอดก็ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ ที่อุตส่าห์เข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกัน ทั้งคอมเมนต์ดีๆใต้คลิปกันด้วยนะ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน รวมถึงกดไลค์กดแชร์กันอีก ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อไปคือฮานอยสูตรเม็ดเดียวเด้อ วันนี้แอดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ